มีใครอยากได้ดีแท้ไหม
อยากได้ดีแท้ครับผม
ขอไอดีแท้หน่อย
อยากได้ดีแท้
ขอฟรีได้ไหมครับ
นี่ไงร้านไมกี้ช็อปไปซื้อดิ
ร้านขายมายคราฟไอดีแท้ราคาถูก ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย ลาลาลาโอ้โหวันนี้ทะเลสวยงามชะมัดเลยน่าจะตกปลาด้วยโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยว้าวนี่มันของปลาหมึกดิโอ้โหขวานนี้ก็ปู่ฉันให้มามันสวยนะโอ้ยขวานตกเฮ้ย ไม่นะ ปู่ ผมขอโทษไม่นะขวานที่รักของฉัน
อืมใครถือขวานโอ้
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้สวัสดีพ่อหนุ่มน้อย
สวัสดีครับมีอะไรเหรอครับ
เจ้าทำขวานตกใช่หรือไม่
ใช่ครับใช่ครับขวานนะปู่
นี่คือ นี่คือขวานของเจ้าใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่ครับผมขอบคุณมากครับเขาก็อะไรครับ
เดี๋ยว ขวานเจ้าไม่ใช่อันนี้เหรอ
อ๋ออันนี้ครับอันนี้ไม่ใช่อันนั้นนะไปดีกว่า
เซนครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผมไมกี้แล้วก็คิวโซฮาร์ด
เย
ก็วันนี้อยู่ใน Minecraft Mod ไม่ใช่
้
mod สิ plugin ใช่ไหมคิววันนี้อยู่ใน Minecraft plugin มังกรนะผมคือเราสามารถมีมังกรเป็นเพื่อนเราได้แล้วก็สามารถขุดไปไหนก็ได้คือเราจะบินไปไหนก็ได้หรือแบบเราจะไปไหนก็ได้อะเรามีเพื่อนเป็นมังกรอะเนาะแล้ววันนี้เราจะทำไงดีเล่นเอาชีวิตเรากับมังกรไหมแล้วก็แบบ
ใช่ ครับ อืม
ไปอะไรนะ stronghold แล้วก็ไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปจัดการกับมังกรได้งั้นเดี๋ยวฉันขอพรพระเจ้าก่อนนะโอเคไหมคิว
ได้เลย ได้
ปึ๊บมาเร
อุ้ย็
วพี่จะตั้งชื่อตัวนี้ว่าอะไรดีอะจิกกี้ดีไหม
ได้พี่จิกกี้โคตรเท่เลยพี่
<laughs> ชื่อจิกกี้นะทุกคนผมจะตั้งตัวนี้ชื่อจิกกี้แล้วกันเนาะแต่ว่าเสียงแม่งดังมากเลยครับ ไปเจ้าจิกกี้นายจะเป็นเพื่อนพวกเราใช่ไหมคิว
ใช่ครับ
เฮ้ยคิวนายนั่งได้ด้วยเหรอเนี่ย
นั่งได้สองคนด้วยโห
โอ้ ดีจังเลยโอเคไปเลยไหมเฮ้ยฉันว่าอย่าพึ่งดีกว่านะเอาหาของก่อน
ไปเลยครับ อ่ะ อ๋อโอเคใช่ลืม
จะบ้าเลยไม่มีอะไรเลยจะไป
ไม่มีของ จะไปสู้กับองค์
<laughs> แม่งจะไปสู้ยังไงวะเนี่ยไม่มีของอะไรเลยเดี๋ยวผมขอทำการตัดไม้แล้วก็
ที่นี่
ครับของ basic แล้วก็เราก็จะไปลงอะไรดีลงเหมือง
ครับ
หาแร่เลยนะคิดเนาะ
ได้ครับพี่
แต่ระดับมังกรแม่งไถทีเดียวก็ไปหมดแล้วปะ <laughs> ใช่ครับทุกคนมันอาจจะ
เหมือนกับไถ่เราอะ
ผมบอกก่อนนะมันคำเตือนเลยอย่าไปยืนใกล้ๆมันนะจะร้องไห้ครับทุกคนผมได้ทำการลองเล่นไปแล้วนิดนึงแต่ว่ามันเกิดความ fail เกิดขึ้นผมเลยต้องมาอัดใหม่นะครับทุกคน
เฟล เฟลมากด้วย
fail มากครับอัดกันไปเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็มันเกิดอะไรรู้ไหมนะ fail คลิป fail โคตรเซ็ง
ตอนนี้ผมเจอหมู่บ้านที่มันมีเหล็กอะได้เหล็กมาด้วยไม่ใช่หมู่บ้านไอ้บ้านที่มันเป็นของ
จัง แต่ว่าบ้านนี้มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะแต่ว่าพี่ก็ดันไปตัดคอ ทำลายหมู่บ้านเฉยเลยทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อมคืนให้นะขอเราฆ่ามังกรก่อนเดี๋ยวเราจะช่วยโลกไงเราจะเป็นนักรบผู้กล้าหาญออกไปผจญภัยสู่โลกแดนใต้โลกใต้พิภพใช่ส่วน
<chuckles> ใช่ <chuckles> ใช่
ประตูของมันอยู่ใต้โลกพิภพเราต้องบินใช้อะไรนะมังกรของเราจิกกี้พุ่งลงไปใต้พิภพครับทุกคนทุกคนอาจจะงงว่ามันลงไปได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวทุกคนก็จะเข้าใจเองมันลงได้จริงๆครับทุกคน
แต่มันลงได้
ไปคิวพี่พร้อมที่จะออกเดินทางสู่
พี่มีอาหารยังอะ
มีนิดนึงเองอ่ะพี่ได้อันนี้มาข้าวไม่ใช่ข้าวสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนมปังข้าวเฉยเลยรับไปนี่มัน
ใช่ เออ
ขนมปังวัว สุดอร่อย
ขนมปังวัวคืออะไร อะไรคือ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไปมั่ว <laughs> ไปคิวพร้อมไหม
โอเคพี่ไป ไปเลยพี่
ไปแล้วทุกคนนะผมจะทำการออกเดินทางสู่โลกแดนใต้แล้ว
นี่
เป็นไงครับทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
นี่วายเท่าไหร่ วาย 25ผมว่าลงไปวัน
ตอนนี้วาย
โอเคพักก่อนนะพักก่อนแม่บอกให้เจอพักผ่อน
ลองมังกรมันกระดกนะพี่
โอเค แล้วพี่จะ <laughs> เลี่ยงมันนะต้องหาฐานก่อนมันมืดมันเลย มืดมากเลยแบบมองเลยไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มองเห็นอยู่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะหาฐานให้
<chuckles> <chuckles>
ขอ diamond สักนิดหนึ่งก็พอแล้วผมว่าเราจะไปสู้มังกรโดยที่เราจะ full เหล็กแมงคิว
ใช่ ได้เลยพี่โอ้โหท้าทายตัวเองจัดทุกทีฟูลไดมอนด์เราอาจจะขี่ผ่านมันไม่ก็มังกรอาจจะทำลายไปเรียบร้อย
ท้าทายใช่ จะแบบ <laughs> ใช่ครับทุกคนคือมังกรสามารถทำลายได้นะคือแค่เพียงแค่ชนผ่านชนแล้วก็หายไปเลย
ใช่
ก็เหมือนกับการโดน
เหมือนกับมังกร
ดีดนิ้ว
เหมือน
มันก็เหมือนมังกรในโลกไอ้อะไรนะใต้พิภพ
เย็น
เราต้องเรียกใต้พิภพคิว
ใต้พิภพอ๋อใต้พิภพ
ใช่นี่มันโลกใต้พิภพมันไม่ใช่โลก DN มันไม่มีจริงนั่นมันแค่เรื่องโกหกนะคิว
มีแต่โลกใต้พิภพ
อย่าไปเชื่อคำโกหกพวกนั้นเลยใช่
มันเป็นนิทานเนี่ย กับนิทานต้นคลิปเมื่อกี้ <chuckles>
โคตรกาวครับทุกคนแม่งนิทานต้นคลิปอย่างเกรียนแบบทำลายนิทานแบบต้นฉบับไปเลย <laughs> ต้องแบบว่าเราต้องมีนั่นกว่านี้ไงแต่ว่ามี
แบบความซื่อสัตย์
ใจความซื่อสัตย์กว่านี้แล้วอั
<chuckles> อันนี้แบบเกรียนนี่พี่
นนี้คือได้ของดีปุ๊บ ทำเหล็กไปครับทุกคนฟาร์มเหล็กไป
เอาไฟไหมพี่
เดี๋ยวพี่ไม่เจอ diamond เลยเนี่ยนะเจอทองตรงนี้อยู่นะโอ้ยเข้ามา come on come on bro
พี่เสียงพี่หายหรือผมคิดไปเอง
เสียงพี่ยังอยู่ฮัลโหล
พี่เมื่อกี้ทำไมเงียบก็ไม่รู้
เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอาจจะโดนดีดนิ้วไปก็ได้นะดีคิวนะ ว้ายเอ้ยไม่คิวคิว
พี่พี่
และนี่ก็สอนให้รู้ว่านะครับอย่าไปเดินใกล้มังกรไม่ฉะนั้นก็จะโดนปัด เจ้าจิกกี้ในทรยศฉันเหรอเจ้าบ้าเอ้ย
โอ้ เฮ้ยเจอเพชรด้วย
เจอเหรอเย่
ใช่พี่
เย่ เย่เย่ต้องเจอแล้วแหละต้องเจอแล้วแหละนะโอ้ยโอ้ยไม่เจอไม่เจอลงลาวาเฉย
อีกแล้วลงลาวาอีกแล้ว
ทำไมดวงมันช่างนูฟอย่างนี้น่ะนูฟแบบนูฟแสบ
เร็ว แล้วพี่ไปไหนแล้วนะไปสู่ความกว้าง
ไอไกลโพ้น <laughs> ไกลโพ้นจริงๆนะพี่มาโคตรไกลอ่ะคือต้องเจอเพชรสักหน่อยแล้วแหละสักเม็ดหนึ่งก็ยังดีเชื่อคือดวงพี่มันนูบมากอ่ะเขาไม่มีอีกนะสักเม็ดหนึ่งก็ได้ขอให้ลบตาบาปของผมไปเถอะจะร้องไห้แล้ว โอเคทำ stick แล้วก็ทำ torch ไปเลยครับ ผมจะไม่ยืนใกล้ไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ละเป็นเขี้ยงแล้วก็เป็นท้อเลยอ่ะบ้าตาย
ท้าทายเลยนะ
game rule ก่อนดีกว่า ฉันว่าฉันไม่ไหวจริงๆนะจะได้ต้องมานั่งเศร้าทีหลังครับทุกคนเข้าปรับ
อย่างนั้น
game rule ตั้งแต่ตอนแรกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าคุณเล่นพวกนี้คุณต้องปรับ game rule เสมอ ทำไมเรื่องนี้มันเยอะจังวะเรื่องนี้มันนิทาน
<chuckles> สอนแล้วสอนแล้วสอนทุกอย่างเห็นไหม
สอนหมดทุกอย่างเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเล่น <laughs> plugin ตัวนี้นะครับไม่นั้นคุณจะเป็นเหมือนพวกเรา
แล้วทางไปต่อไม่มีแล้วขออนุญาตทีพีไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าหลักการเราคือเราจะ full เหล็กไว้นี่เพชรมันไม่สำคัญเลยแล้วแหละนะ
ใช่พี่ เพชร เพชรเราแค่ทำอุปกรณ์ดาบก็พอละ
จัดไป
ได้สองคน
เดี๋ยว เจ้าจิกกี้โอเคคิวขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นมาแล้วพี่
ไปเจ้าจิกกี้
โอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ผมติดไฟ
พี่ก็ติดไฟเราจะตายไม่ได้
อ้าว
เราจะตายที่นี่ไม่ได้
game mode game mode game mode ผม game mode แล้วผมรอด
มาเอ
game mode เท่ากับรอด
้ย ไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว creeper เอ้ย creeper อะไรดิ diamond ดิพี่จะหา diamond ให้มันต้องเม็ดนึงก็ยังดีนะขุดทองกันดีกว่าครับไม่ขุดแล้วเพชร
<chuckles> ไม่เจอเพชร
<laughs> ขุดทองกันดีกว่า ไม้ผู้ไม่เจอเพชรเลยจ้ะไม่มีเพชรให้กูเลยเหรอเจอทองแล้วพี่เจอทองแล้วคิว
ผมว่าพี่เหมาะกับทองแล้วล่ะ
<laughs> นี่มันสายเหลืองเลยเนี่ยโอเค19 เมตรไปคิวพี่ฟูทองก็ได้โหนี่ไงมาชาร์ปว้าวแต่ว่าพี่หิวอะคิวไม่ไหวแล้วครับทุกคนหิวเอ้ยทองอีกแล้วเหรอ
<chuckles>
บ้าเอ้ย
แต่ แต่ดูจะชอบแล้วนะ
<laughs> ทำไมมันมีแต่ทองเนี่ยไปขึ้นข้างบนดีกว่าไหม นี่มันอะไรเนี่ย
<chuckles> ลาวาไงพี่มันนี่
ไปแล้วจ้า ชิงก่อนแล้ว
โอ้ย
โอ้ยจัดการมันคิวจัดการมัน ไป let's go เจ้าจิกกี้นายพี่กลัวมันจังวะ
มัน <chuckles> เข้าใกล้มือมันอาจจะดีดไปเลยก็ได้นะ
ขึ้นข้างบนกันนะครับทุกคน โอ้โหขึ้นด้วยความบนข้างบนด้วยความเร็ว
อื้อหือ
เอาคิวเองเป็นคนขับขี่นี่
ใช่เหรอ
<laughs> เห็นไหม
อ้าวแล้วผมเป็นคนขี่ได้ไงเนี่ย
ไปหานี่ลงนี่ก่อนก็ได้จุดเบรกไป โอเคครับเราทำได้นี้มันแล้วครับสวยนั่นรัก สวยนั่นรักเอ้ยทำชุดทองดีกว่า
<chuckles>
อุตส่าห์ได้ของทองมาแล้วก็ต้องทำชุดทองดิครับ
น่าพี่มีโหมดอะ
เนี่ยต้องเอาอาหารอ่ะเดี๋ยวพี่เอาอาหารก่อนนะ
โอ้
โอ้ยคิวใครมันยิงใครมันยิงใครมันยิง
ใครมาส้ม
เรียกมันมา
<chuckles> หายไปแล้วยิงแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
เอ้ยอยู่นี่นี่เหมือนเนียนมากมั้งไอ้คิวเอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าป้าไอ้ตาละกะ
อ๋ออยู่นี่โอ้โหหลบ
เฮ้ยคิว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 
อุ๊ยไอ้จิ๋ว
จิ๋วแต่เจ๋วเหรอฮะจิ๋วแต่จิ๋วแต่จิ๋วแต่เจ๋วเหรอจิ๋วแต่เจ๋วเหรอ เฮ้ยพ่อมาพ่อมา
โอ้โหมาทั้งพ่อมาทั้งลูก
มีลูกแล้ว <laughs> มีลูกแล้วก็ต้องมีพ่อด้วยนะจ๊ะลองได้มาละ4 อันแล้วก็จะทำ รองเท้าไปชึบชึบ นี
โอ้โห่
โคตรเท่ เท่จะจัดเมื่อกี้ไฮไลท์จัดเมื่อกี้แปะอีกรอบสิชึบชึบ
ไอพี
นี่
โอ้โห
โคตร เดี๋ยวย่างเนื้อแล้วก็เรา ทำการผจญภัยเลยดีไหม
ได้พี่สู่โลกใต้พิภพเออ
เฮ้ยคิว What the fuck นี่ยังไม่ไปโลกมังกรนะนายตายกับ skeleton เนี่ยนะ ว้ายเอ้ยไม่คิวคิว
พี่พี่อ้าว
เราจะตายไม่ได้เราจะตายที่นี่ไม่ได้
เจโมดเจโมดเจโมดครับชุดเลยงั้นพี่เอาดาบเพชรก็ได้เดี๋ยวผมทำใช้ดาบเหล็ก
ได้ เราจะไม่มีธนูเลยอะไรหน่อยเหรอ
แล้วเราไป ธนูผมขาดใจอีกอันหนึ่งอ่ะ
ใยเมื่อกี้พี่เพิ่งได้เอง โน่นเดินไปเดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่เพิ่งได้ใยมานี่เห็นไหม
โอ้นี่ไง
นี่ไง
นี่ตัวนี้ก็มี
นี่ใยสดๆอันนี้ใยสดๆจากเนื้อนี่ลูกธนูอีกอันหนึ่ง เฮ้ยชิบ เฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นพี่
เกือบตาย
ดีแล้วนะ
ก็รอให้มันเผาเสร็จอย่างเดียวถูกปะ
ใช่พี่แล้วเราก็จะไปสู่โลกใต้พิภพ
ไก่ เจ้าจิกกี้นายไม่เมื่อยหรือไม่เหนื่อยหรืออะไรเลยเหรอ
<chuckles> มันดีนะ
ฉันเห็นนายทำอย่างนี้อยู่นานแล้วนะใช่ไหมเจ้า Enderman
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เจอ Enderman นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษอย่ามาโผล่ด้านหลังนะ ขอแค่นั้นก็พอ
พี่ได้หมวกยังยังใช่ไหม
ยัง
นี่พี่
ขอบคุณครับ
อยู่หลังเตา
ไป ชุดทองกับชุดเหล็กออกล่า
โอ้ลูกธนูหน่อยลูกธนู drop น้อยเนี่ย
ถ้างั้นเอางี้ เองยิงแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขี่ให้เอาปะ
โอ้
ความคิดดีๆอยู่ความคิดดีๆอยู่นะอันนี้ไป
หรือว่าเอามังกรเราไปชนได้ไม่รู้อะ
เฮ้ยอันนี้ความคิดที่ดีความคิดที่ดีเลยไป
ต้องลองดู
คิวพร้อมไหม
ได้พี่แต่ผมขอ
คิวบอกกูน่ะพร้อมมานานแล้ว และแค่นายจะลุยไปเดี๋ยวนะพี่ว่าต้องเอาไม้ไปอีกสักนิดก่อนเผื่อ
ต้องการน้ำเอ้ยถังน้ำด้วยพี่มีเหล็กไหมเหล็กเท่าไหร่
พี่มีแล้วพี่ มีเหล็ก15เอาไป
ผมว่าถังน้ำนี่ก็จำเป็น
จำเป็นมากๆครับ End City คือต้องมีถังน้ำอ่ะไม่มีนี่คือซีเบ้งแข่งถึงเหมือนกันนะจ๊ะโดยเราจะใช้เจ้าจิกกี้ในการ
เดินทาง
ไปการเดินทางไปจิกกี้นายพร้อมที่จะลุยแล้วใช่ไหมล่ะผมพร้อมมานานแล้วลูกพี่เฮ้ยมังกรพูดได้เฉยง
เฮ้ยพูดได้ด้วยโอ้
ง
my god
ผมพร้อมมานานแล้วครับลูกพี่ <laughs> เสียงไม่ใช่เลย
อ้าว เสียงเปลี่ยนละ
เสียงไม่ใช่เลย
เสียงเปลี่ยน
เสียงไม่ใช่แล้วไปครับทุกคน
เฮ้ยพี่หายใจไม่ออก
นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันโลกใต้พิภพเหรอไอคิว
น่าจะใช่พี่
นั่นมังกรนี่คิวอีกตัวหนึ่ง หาละโอเคเดี๋ยวพี่จะหยุดตรงนี้นะ3 2 1ยิงได้ไหม
ใช่ ได้พี่ ฮึบ เอาผมลงมาแล้วไม่เป็นไรผมยิงข้างล่างได้พี่
โอเค ได้งั้น
พี่ฝากสู้มังกรอีกตัวหนึ่งด้วย
ได้แต่ว่าพี่ไม่มีอะไรจะสู้มันเลยจริงๆนะเดี๋ยว
กำ
บ้าเอ้ยพี่จะล่อให้โอเคไหม
แตกหนึ่งแล้วพี่ พี่ตอนนี้มันขู่อยู่พี่
ได้โอเคพี่จะเอ้ยเดี๋ยวว่ามันคืออะไรอะคิวนี่มันคือคริสตัลมันสามารถเพิ่มเลือดตัวมังกรเราได้ด้วยนะ
ใช่เหรอแต่ว่ามันเป็นทายาทกันพี่
ใช่ ใช่มันอาจจะเป็นทายาทมังกรก็ได้
โอ้ย โอ้งงไปหมดแล้วเนี่ยตัวไหนตัวจริง
บินสูงหน่อย พี่ตัวจริงน้องพี่ตัวจริง
<chuckles>
ตัวจริงอยู่นี่จ้าพี่จะเจ็บไหมอะถ้าพี่ตีธรรมดา
เออ น่าจะเจ็บนะพี่ระวังนะพี่
พี่ตายหมดวะเนี่ยคิว
<chuckles>
โอเคไม่ตาย แต่ว่าเจ็บอยู่ละเจ้ามังกรเจ้าจิกกี้โอเคจิกกี้นายจะพาเราไปตรงนั้นได้ไหมโอเคคิวตรงนี้เหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่พี่เดี๋ยวผมยิงตรงนี้ก่อน
ได้พี่ล่อมังกรให้
อื้อ โอเคพี่ได้อีกหนึ่งแล้ว
หมาดิแน่จริงก็เข้ามาเลย อย่า อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ยอุ้ยโดนอะไรวะเนี่ยมันบินหนีพี่อย่างเดียวเลย
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งมันสูงมากเลยพี่
โอ้ย บ้าเฮ้ยมันเป็นถึงกับราชามังกรแม่งมังกรเราทำอะไรไม่ได้เลยจ้า
<chuckles>
โอเคพี่ขึ้นมาแล้วคิวอย่ายิงนะ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคได้ละคิวหมดละ
หมดแล้วสวย
หมดแล้ว
ต่อไปเหลือ
จิกกี้ไป เหลือตัวเดียว <laughs> ตัวสุดท้ายคือราชา เฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่
จู่ๆมังกรมันทรยศเฉยเลยบินไปไม่ได้ไม่นะเจ้าจิกกี้นายจะมาทรยศอะไรฉันตอนนี้เนี่ยอ๋อจิกกี้
ไม่นะ
ไม่
<chuckles>
เฮ้ยรอดยังรอด เดี๋ยวจิกกี้นายอยู่ๆนายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอารมณ์แปรปรวนบ้าคลั่งเดี๋ยวเมนมา
อารมณ์แปรปรวนมันอยู่ในโลกของมันไงพี่มันเลยอาจจะ
ใช่ พี่ว่าเราอาจไปทำลายคริสตัลพวกมันที่มันแบบเอาไว้ควบคุมมันอยู่ก็ได้แล้วอยู่ๆพลังมันก็หายไปหมดเลยอะโอเคคิว
โอ้ไม่นะ
ลงมาแล้ว
เราว่าเรารอดีกว่าพี่
ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงไปเรื่อยๆ
ตอนนี้มันยังยิงไม่ได้พี่ มันจะกระเด็น
อ๋อ โอเคมันมีพลังบาเรียอยู่ใช่ไหม
โอ้พี่มันปล่อยแล้วพี่เอ้ย นี่พี่ผมลืมไปมีธนูสำรองพี่นี่
โอ้ขอบคุณมาก thank you โอ้โหตู้ธนูเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ระวัง
เจ้าจิกกี้มันทรยศจิกกี้ไอ้มังกรไม่รักดีขอยิงจิกกี้ได้ไหมโอ้โหมันจะบินไปสูงขนาดไหนเนี่ย
ตอนนี้ <chuckles> มันจะลงมาไหมเนี่ยจิกกี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ลงมา จิกกี้ทำอะไรไม่ได้เลยบินได้แต่บินน่ะกระพือปีก
เฮ้ยจังหวะนี้แล้วพี่ยิงรัวๆเลยมันลงมาแล้ว
โอ้ทำไมใกล้ๆยิงไม่โดนวะเนี่ย
มันบินไปบินมา
ไอ้บ้าไงยิงไม่โดนเฉยเลย
โอ้พี่ระวัง
โอเคหลบท่านได้หลบเลยพ่นกินปากไม่นะเข้าข้างหลังได้ไหมเข้าข้างหลังมันจะปาดไหม
มันพ่นมันพ่น เข้าข้างหลังก็น่าจะปั่นนะพี่ระวัง ระวังพี่อยู่ไปนานอันตราย
ได้อยู่คิวมัน
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
โอ้ยไม่เราไม่เกินทีเดียวเกือบ
โอ้ โอ้ยได้อยู่พี่ได้อยู่
เฮ้ยนี่ มุมใกล้มุมใกล้ โถเว้ยไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย
ทีเดียว อีกทีเดียว
เย็ด โอ้โห
โอ้ย พวกมึงแค้นกันเดี๋ยวเนี่ย ฉันแค้นในแล้วเจ้า
ตายแล้ว
Enderman
เฮ้ยพี่
แกเอา ไม่เอาดิไม่เปลี่ยนฟักไฟ นี่
เมื่อกี้ยังร่วมมือกันอยู่เลย
โอ้
พี่เอออ่ะ
ย เฮ้ยเอา โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนดีกว่านะครับใครชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมแล้วก็คิวกันด้วยนะครับผมก็มีแค่นี้แล้วจริงๆครับทุกคนก็ อาจจะไม่สนุกนะแต่มันก็สนุกอยู่แหละ
ใช่
ก็ใครคิดว่าสนุกก็กดไลค์เยอะๆนะครับการผจญภัยของอะไรคิว
การผจญภัย จิกกี้
ของจิกกี้
<laughs> เนี่ย
ฉันจะจับจิกกี้ไปโยนวันตาย โอเคครับทุกคนวันนี้ก็บายนะจ๊ะ ไปนอนแล้วทุกคนฝันดีจ้ะ